อ้วนตุ้ยเลยอ่ะโอ้โห
มันแอบอยู่ข้างในนะ
อยู่ตัวเดียวโดดๆเลยอ่ะดูดิ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมไมค์แล้วนะครับ วันนี้ผมจะเดินทางออกจากตัวเมืองไปที่ สวนบัวเนาะ สวนบัวจังหวัดสกลนครนะครับ อันนี้ก็ไปกับพี่หนึ่งนะครับ เราจะเปลี่ยน feel เนาะวันนี้เป็นรถ110ไปนะครับวันนี้ ฝนลินนิดนึงเนาะ จะไปได้อยู่หรอกเดี๋ยวมันจะโล่งแล้วแหละ ก็จะออกจากสกลประมาณ20 โลถึงไหมพี่หนึ่ง สวนบัว15 โล ประมาณนี้เนาะ15 กิโลนะไม่ไกลมาก แหล่งท่องเที่ยวสกล วัยรุ่นอินโดป่ะเนี่ย ชาวบ้านกำลังหาปลาครับ อันนี้ก็จะเลยปั๊มปตท.ตรงนี้นิดนึงนะครับกับปั๊มพีที ซ้ายมือ ก็จะถึงละ สวนบัว อุทยานเฉลิมพระเกียรติ บัวจะขึ้นอยู่ใช่ไหมเนี่ย อ๋ออันนี้ก็โอ้โหคนเต็มเลย โอ้โห <laughs> อยู่ติดถนนใหญ่ด้วยแหละนะครับคนก็จะเยอะหน่อย โอ้โห ว้าว จัดใหม่สวยอะเนี่ย โอ้มีขายของด้วยเหรอเนี่ย โอ้มีซุ้มขายของด้วยอะ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่อุทยานบัวนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ นี่มากับพี่หนึ่งนะครับเมื่อกี้ก็โดน แกนฟิลาโนดันตูด <laughs> กับ 110i อินโดนะครับ
ไรเดอร์ก็เลยขับสวนนิดนึง
แก๊ปมาจากไหนไม่รู้นะครับเมื่อกี้เนี้ย เฮ้ยแต่นี้เขาทำใหม่ก็ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็มีปลาด้วยเนาะพี่เนาะ
จะมีปลาอยู่ข้างล่าง
แต่ก่อนจะไม่มีนะปลาเนาะอันนี้เป็นปลาอะไรปลาดุก ใช่ไหมใช่ปลาดุกไหม
เห็นเป็นหนวดๆน่าจะปลาดุก
ลองไปดูก่อนปะ
คนมันจะเยอะมาก
อันนี้ก็เป็นจักรยานที่เขาให้เช่านะครับ ปั่นได้ทั่วเลยนะ นี่
นี่มี
เป็นปลาดุกหรือเปล่าพี่โอ
ปลาตะเพียนหรือเปล่า
้ ปลาตะเพียนเหรอเนี่ย
เห็นไหม
โอ้ใช่ใช่ปลาตะเพียนเนี่ย
ใช่เนาะ
โอ้โหพอดีอิ่มนะเนี่ย
น้ำใสเห็นปลา
หิวอย่างเดียวเลยทางนี้
เออ แล้วก็
มีปลาดุกด้วยนะปลาดุกจะเป็นบิ๊กอุยนะครับที่เขามาปล่อยไว้นะ น้ำถือว่าใสนะครับ แต่ว่าบัวยังขึ้นไม่เยอะนะครับ บัวยังขึ้นไม่เยอะ เฮ้ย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 
สนุก
เฮ้ย
ออกเกษตรมีกิจกรรม
อ๋อนี่เป็นกิจกรรมของมอเกษตรใช่ไหมพี่
อันนี้เดาล้วนๆใช่
อ๋อเพราะว่าอยู่ใกล้เนาะ ก็จะเป็นบูธขายของนะของมอเกษตรนะครับประมาณนี้ ใช่จริงพี่ KU ของอะไรมอเกษตรเนาะ
ของมอเกษตร
มอเกษตรสกลนครนะครับอันนี้ ส่วนนี้จะเป็นพญานาคเผือกนะครับ เป็น signature ของสกลนครเลยนะครับอันนี้ ถือว่าตัวใหญ่เลยนะ ตัวใหญ่มาก เท่าไททันโบอาเลยนะเนี่ย ไอสะพานนี้จะเป็นเหมือนหกเหลี่ยมเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยตรงกลาง เหมาะมากนะถ้าสาวๆเขาจะมาถ่ายรูปกันเนี่ย มุมถ่ายรูปมันเยอะ
แต่ชอบน้ำมันใส
ใช่น้ำถือว่าใสเลย เฮ้ย เนี่ย อ๋อไม่ได้ลึกเฮ้ยนี่
มีลึกไม่ลึก
ปลาข้อพี่ ใช่ไหม
เออใช่ใช่ปลาช่อน
ปลาข้อนะเนี่ยข้ออันเดียวกันไหมกับปลาช่อน
เอออันเดียวกัน
<laughs> อันนั้นอะไรปลานิลหรือเปล่า
ปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะ
นิลน้อยมั้ยน่ะ
มัน
ถ้าใส่ฟิลเตอร์น่าจะเห็นนะ ต้องใส่ฟิลเตอร์
มันเหมือนปลากา ปลากามันจะประมาณนี้แหละแต่มันจะเป็นแบน
ฝนลินๆเนาะแต่ก็พออยู่ได้นะครับตอนนี้
น้ำตื้น
โอ้โหดูสภาพก็เมื่อกี้ผมออกจากตัวสกลนครมาก็คือ ฝนตกนะครับเลยลุยฝนมาแล้วก็มาแวะหาพี่หนึ่งนะครับ ก็เลยถือโอกาสชวนพี่หนึ่งมาขี่รถเล่นด้วยนะครับเมื่อกี้ก็ โดนวัยรุ่นสกลดันไปนะครับ2 คัน บรรยากาศตอนนี้ก็เหมือนจะโปร่งๆนะครับฟ้าตอนนี้
ยังไม่มีหมาตัวหนึ่ง
มีหมาด้วย
<laughs> หมาตัวนึง
หรือเราจะเดินไปข้างหลังสุดเลยไหมข้างหลังมันจะเป็นอะไรนะข้างหลังมันจะเป็นบ่อเลี้ยงจระเข้เนาะ
เดิน นะเราเลาะไปดูก่อน
ได้
ว่ามันยังอยู่ไหม
ตรงกลางจะมีศาลานะครับให้เรานั่งพักได้นะ ตัววงนอกจะเป็นหกเหลี่ยมเฮ้ยหกเหลี่ยมนึก น่าจะแปดเหลี่ยมเลยนะใหญ่มากนะครับ
แปด รู้สึกจะแปด
หรือว่าถ้าใครขี้เกียจเดินนะเราก็เช่าจักรยานนะครับแล้วก็ปั่น ไปดูจระเข้ได้นะครับ แต่ต้องไปดูก่อนว่าเขาเอาออกหรือยัง ปกติจะมีจระเข้ข้างหลังเนาะพี่เนาะ
แบน
ข้างหลังสุดเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย
แบนเนี่ย แบนรังนก นอกจากรังนก
อันนี้คือนกมาทำเองใช่ไหมพี่ อุ้ยน่าจะมาทำเองเลยนะเนี่ย
ใช่วะ น่าจะทำเอง
มีรังต่อด้วยพี่เห็นไหมนะข้างๆรังนก
อ๋ออันนั้นรังแตน
แตนเหรอ
แตนทั้ง
อันนี้จะเป็นบ่อเล็กๆนะครับเอาไว้เลี้ยงบัวเนาะ เป็นบ่อเล็กเลี้ยงบัว
เพาะเลี้ยงบัวหรือเปล่า
แต่ยังไม่ขึ้นเลยนะ เนี่ยยังจมอยู่เลยอะยังไม่ขึ้น โอ้แต่ใหญ่จริงเนาะพญานาคเผือกเนาะ เพิ่งทำได้ไม่กี่ปีเองเนี่ยไม่ถึง5 ปีมั้ง
มาใกล้ๆตัวโคตรใหญ่
ใช่ตัวใหญ่จริง โอเคตอนนี้เราก็เดินมาถึงเขาบอกว่าเป็น ตัวเอาไว้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ ก็คือจระเข้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าน้องๆยังอยู่ไหมนะ พื้นที่ปฏิบัติการนิสิต วิชาประมง
มานานแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับว่ามีจระเข้ไหมถ้าไม่มีก็เดี๋ยว เราจะไปถ่ายตรงสวนบัวกันต่อ ที่เนี่ยก็ เมฆเริ่มดำมาอีกแล้ว มีเปอร์เซ็นต์ตกอีกนะครับอันนี้ นี่ไงพี่ ยังอยู่ไหมเนาะไม่ใช่เขาออกแล้วบ่เนี่ย
ปลาล้วนๆนะ
ฮะ
เป็นคลื่นเป็นคลื่นมา
อ๋อปลาใช่ไหม
ไม่รู้ว่าปลาอะไร มันเห็นคนมามันก็เลยวิ่ง มันก็เลยลอย
เอาแต่น้ำยังเปิดอยู่นะน่ะ แสดงว่ายังอยู่นั่นเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูกัน จระเข้ยังอยู่ไหมเนาะ เบาะแสดงพันธุ์จระเข้น้ำจืด น้ำจืดนะครับไม่ใช่น้ำเค็มนะ อุ้ย
ฟังเพลงจัง
เฮ้ย
มีไหม
อย่าว่ามีนะ
มีอยู่หรอ
เอา
ไม่เห็น
ไหน แสดงว่าเขาออกแล้ว
ไม่อยู่แล้ว
ไม่งั้นขึ้นไปดูข้างบนป่ะพี่ เฮ้ยหรือว่าอยู่ในน้ำหรือเปล่า
ไม่เห็นนะ
แล้วเขาจะเปิดน้ำทำไมอ่ะอุ้ยนี่ไงพี่หนึ่ง อู้ อ้วนตุ้ยเลยอ่ะโอ้โห
มันแอบอยู่ข้างในนะ
อยู่ตัวเดียวโดดๆเลยอ่ะดูดิ
ถ้าหาเพื่อนให้มันน่าจะดีอยู่ดีกว่าให้มันอยู่ตัวเดียว
ดูครับตัวอ้วนมากครับเหลือแค่ตัวเดียวเนาะ
อืม อยู่ตัวเดียว
จระเข้น้ำจืดนี่ถือว่าตัว วัยรุ่นนะยังไม่ตัวใหญ่สุด ฟันเหลืองมากเลยดูดิมันน่าจะมีอีกหรือเปล่าหรือว่ามีแค่ตัวเดียวเนี่ย
เห็นตัวเดียว ข้างบนก็ไม่มีแล้ว
มีตัวเดียวเนาะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับพามาดูจระเข้น้ำจืดนะครับอันนี้จะอยู่โซนข้างหลังสุดนะครับต้องเดินเอานะครับหรือว่าถ้าใครเช่าจักรยานก็ปั่นมาดูได้ครับข้างหลังนะครับตอนนี้น้องเหลือแค่ตัวเดียวนะครับตัวอ้วนด้วยนะครับตัวนี้ ตุ้ยนุ่ยเลยอ่ะคือนอนอยู่ไม่ขยับเลยนะเมื่อกี้ ปกติถ้าผมมาที่สวนบัวเนี่ยผมจะเห็นประมาณ3ตัวได้นะครับตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวนะครับ ไป เดี๋ยวถ่ายสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไปเที่ยวที่อื่นต่อนะครับ ขนาดพี่หนึ่งอยู่แถวนี้นะแถวสกลยังไม่ค่อยมาเลยนะเนี่ย นี่ผมชวนมาถึงมานะเนี่ย
มีเที่ยวซะหน่อยทำงานมานี่เลย ไม่ได้เที่ยวเลย
สรุปเหนื่อยกว่าเดิมอีกทีนี้
พามาได้
มาเที่ยวแก้เหนื่อยแต่ว่าเหนื่อยกว่าเดิม เดินรัวๆครับนี่ขึ้นแบบปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดเลย โอ้พอมาตรงนี้เราจะได้ฟ้อนแล้วมั้งเนี่ย ไปตรง เขาเรียกอะไรบ่อจระเข้เงียบมากเลยพอมาข้างหน้ามีเพลงด้วย
มีไหมน้องให้ดูสองคนเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนที่ไปกันแล้วนะครับ
ใช่
ก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับอันนี้ก็ที่เที่ยวของสกลนครนะครับ